อีแปดห้าสี่สิบครับผมฝากอีแปดห้าขึ้นเขากันดีกว่าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็พบกันแล้วนะผมนายเฟิร์สช่อง Ft Biker นะฮะนี่น้องน้ำแดงเราก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ของซีรีส์ E แปดห้านะผมนะก็ อี พี นี้ก็เดี๋ยวว่าจะขับลองลองขับไปเติมน้ำมันปั๊มดูให้ไปกับนายสิงห์นะพอดีเดี๋ยวจะไปนั่งนั่งนั่งเล่นกับนายสิงห์ด้วย นะครับผม โอ้ยอย่าดับนะลูก ตอนนี้นี่ผมใช้เป็นคาบูลูกที่สองอยู่นะครับผมมันอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าลูกแรกนะพอดีลูกแรกไปทำกำลังจะทำโปรเจกต์พิเศษนะครับผม กับลูกลูกคาบูลูกลูกเก่านะครับที่จูนรอบแรกนะครับอันนี้เป็นคาบูลูกที่สองที่ผมทำไว้นะครับนะก็มันอาจจะ ไม่สมบูรณ์เท่ากับลูกแรกนะแต่มันขับได้นะครับผม สุดยอดเลยนะ <laughs> ไปเลยไปเลยนะนี่ตึ๊ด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  โอ้ยออกเกียร์สาม <laughs> ว่าทำไม ของผมของผมเป็นไรไม่รู้นะถ้าขับรอบต้นเนี่ยมันมีอาการนะ มันต้องลากรอบแบบแต่ขับมันนะครับ โอ้นี่นี่ โอ้โหนะฮะสุดยอดสุดยอดพีเอ็ก ว้าวคาบูลูกเนี้ยผมมันยังไม่ได้จูนนะครับ ที่ขับอยู่เนี่ย <laughs> ก็คือยกเป็นต้นของอ่าคาบูลูกลูกแรกมานะครับยกเป็นต้นมาเลยครับผมนมหนูเบอร์แล้วก็ยกเข็มมานะฮะ แต่ส่วน ทางเดินน้ำมันผมยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็ยังใช้ทางเดินเดิมของคาบูอยู่นะผมนะก็ขับได้น้ำมันลงพออยู่นะก็ ไม่ลูกนู้นไม่รู้จะทำทำไม <laughs> นะผมมันลงตันอยู่นะ เนี่ย นายสิงห์อยู่ไหนแล้ววะนายสิงห์อยู่กำลัง <laughs> เดี๋ยวไปเติมน้ำมันปั๊มก่อน แต่ว่า <laughs> มันขับพอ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 ตลอดทางเลยนะถ้าลากรถต่ำๆนะ โอ้นายสิงห์ไปแล้วเข้าปั๊มก่อนนายสิงห์เอ้ยไม่ต้องรีบ นะเดี๋ยวเปิดชิวก่อนดีกว่าว้าหายใจไม่ออก <laughs> ครับเดี๋ยวไปเติมอีไปหน้าก่อน นะฮะนี่ อีไปหน้า ครับผม อีไป เฮ้ย อีไปหน้าสี่สิบครับผม ลูกค้าเยอะไหมพี่วันนี้ ลูกค้าเยอะไหม ไม่เยอะ เคยเคยเห็นเว็บเว็บร้อยมาเติมอีปัญหาไหม ไม่เคยเลย <laughs> ครับผม
เห็นแต่เว็บไรไอนั่นแหละ
เว็บร้อยไอที่เป็นเวทีใช่ไหม <laughs> นี่ครับ นะเด็กปั๊มเด็กปั๊มน่ารักน่ารักทีนี้มาเติมได้ <laughs> โอเค น่าแน่จริงแน่จริงแล้วสตาร์ทติดเรื่องวะ แน่เด็กปั๊มบอกมาแล้วไม่เคยเห็น <laughs> แสดงว่าเรายังเป็นคนแรกๆในสงขลานะครับที่เติมอีไปนะ โอ้โห ยกล้อยกล้อ ครับ ครับกวนตีนมากครับ นะ แสดงว่าเรายังเป็นเว็บร้อยคันแรกๆในสงขลานะที่เติมอีไปหน้านะ ถามเด็กปั๊มแล้วนะ <laughs> ว่ามีไม่กี่ปั๊มในสงขลาที่ขายไปหน้าส่วนมากจะเป็น พี ที ที นะครับเดี๋ยวไปโปรโมทปั๊มมันเขาอีกไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อ่า นี่ คือ พอผมมาใส่คาบูลูกนี้รู้สึกว่ามันกระชากกว่าลูกนู้นนะครับเนี่ยเห็นไหม คือมันต้องจะไปอย่างเดียวเลยคือมันไม่อยากขับรอบต่ำอ่ะ ต้องจะไปอย่างเดียวเลย แรงเหมือนกันนะเนี่ยเอ๊ะมีการยอยอจะยอยอแล้วตัวเองหน่อย <laughs> นะ เอาแล้วครับผมทีนี้เราลืมบอกว่าเราจะไปขึ้นเขากันนะดูซิว่าเว็บร้อยอีแปดห้ามันจะขึ้นเขารอดไหม ขึ้นเขาทางไหนแล้ววะ ทางไหนแล้ววะขึ้นเขาทางทางนู้นวะทางข้างหน้าเออทางนู้นวะ ดูดิมันจะขึ้นเขารอดไหม <laughs> แต่ที่เขาพาเว็บกันไปไปด้วยวันนี้น้องชื่อน้องเถิกน้องเถิกเออน้องเถิกนะฮะ ฝากอีไปหน้าขึ้นเขากันดีกว่านี่ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห ดึงชิบหายเลย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เนี่ยเป็นไงครับผมแซงฟอร์จูเนอร์ได้อะ นายสิงห์ไปไหนวะนะโอ้โห นายสิงห์กูไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ยแม่งขึ้นเขาโคตรดีเลยเว้ย โอ้ดูดูดูพี่ครับผมแซงอย่างนี้ไม่ได้นะพี่นะ ไม่ได้นะครับผมทางลงเขาอ่ะพี่อันตรายนะขับรถโอ้โห ดูด้วยพี่โอ้โหอันตรายชิบหายเลยลงเขาห้ามแซงนะ โอ้ ตายแล้ว ต่อให้คนคันข้างหน้าจะขับช้าขนาดไหนนะก็ห้ามแซงนะทางลงเขาอันตรายนะเพราะว่า มันโอกาสเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุสูงครับผมนะ ดีนะที่ผมขับมอเตอร์ไซค์ถ้าถ้าเป็นรถยนต์อ่ะถ้าเป็นรถยนต์ขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุอีกนะอันตรายนะครับในสิงห์กูไปไหนเลยหายไปแล้ว นะ นะก็เราไม่ได้เข้าสวนสัตว์นะครับเรามาอยู่ตรงนี้นะมาเล่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าสวนสัตว์ก็ห้ามเข้าตอนนี้นะ เราก็มานั่งเล่นตรงนี้กันนะครับผม ว่าได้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 โอเคนะฮะ เนี่ยดับ <laughs> นะเพราะว่ารถ กระบูยังไม่ได้จูเลยนะ <laughs> โอ้ดูดูดูแม่งไหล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  <laughs> จอด จอดผิดไหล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 นะฮะโอ้โดยโดยโดย เออมันต้องจอดอย่างนี้ นะโอเคนะครับผม เป็นไง ขึ้นเขาเมื่อกี้ เกือบ เกือบโดนรถไอเนี่ยรถเก๋ง ขับแซงมาได้แซงทางลงเขาแซงได้ไงไม่รู้ <laughs> นะโอเคฮะ หลุดกู <laughs> นะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยว ติดตามดูรถในสิ่งนะครับไอ้เด็ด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 มือดำด้วย <laughs> นะผมเดี๋ยวจะขอรถนี้ในถึงรีวิวนะครับนะโอ้โคตรสวยเลยแม่งรถน้ำแดงเนี่ย นะผมก็ วันนี้นะก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวรถในสิ่งให้ดูนะผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วฝากติดตามด้วยว่า คลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงอีกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้มือดำ <laughs> เป็นช่างก็อย่างเงี้ยนะ